สวัสดีทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่อู่หรรษาค่ะ กลับมาเจอกับเรานะคะนำรถสวยๆมาฝากให้ได้รับชม แล้วก็รับกลับไปใช้งานกันอีกเช่นเคยค่ะสำหรับคันนี้ค่ะลูกค้าเป็นยี่ห้อ Isuzu หัวโรโบคอปแคปค่ะ เครื่องคู่ตัวนะคะจะเป็นเครื่อง สองร้อยสิบ แรง สี่ เอช เค สี่ สูบ คอมเรลเทอร์โบนั่นเองค่ะลูกค้า แต่งสวยแต่งหล่อจัดเต็มให้ลูกค้าประมาณนี้นะคะ คันนี้ก็จะแต่งอ่าเป็นหมวกเลดนะคะ แล้วก็มีกระเช้าบังฝุ่นหน้ากันชนย้ำหมุดยื่นค่ะ ตัวโรโบคอปนะคะ แต่งจัดเต็มสวยๆเลยค่ะลูกค้าสำหรับรถคันนี้ก็ยังว่างยังโสดนะคะ ถ้าท่านไหนสนใจอยากรับไปใช้งานค่ะ แวะเยี่ยมชมหรือโทรสอบถามได้นะคะ ที่เบอร์โทรของอู่หรรษาค่ะอ่าสีตัวรถคันนี้จะเป็นฟ้ามุกนะคะ ฟิล์มติดเป็นฟิล์มประหลอดค่ะ ส่วนสเปคกระบะคันนี้จะยาวที่สามเมตรหกสิบเซน และแนงสามไม้นะคะ ลูกค้าเสาสูงแปดสิบห้าเซนนั่นเองค่ะ อ่า สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ยังว่างยังโสดนะคะ รอเจ้าของที่ชอบและถูกใจในคันนี้มารับกลับไปใช้งานไปไว้ดูแลได้นะคะ สวยมากนะคะ รถตัวจริงมาทดลองขับกันได้ค่ะ เดี๋ยวพาชมภายในกันนะคะคันนี้ อ่าก็จะสตาร์ทเสียงเครื่องยนต์นะคะ ไว้เนาะ ตัวนี้จะเป็นเบาะน้ำตาลครีมค่ะ ลูกค้าก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ อ่า เหลือลงแว็กนะคะ อีกรอบหนึ่งนะคะ ตามภาพเลย งานสวยจริงๆค่ะคันนี้ไม่ว่าจะเป็นหัวเครื่องคัสซี อ่า ลูกค้าแวะมาดูตัวจริงได้นะคะ ประตูแล้วก็หุ้มเป็นแคปร่าให้แบบนี้เลยสวยๆเนาะ อ่า เป็นงานเชื่อม ซี โอ ทู ทั้งคันค่ะ ลูกค้า โชว์ตะเข็บนะคะ คันนี้เป็นสเปคความยาวสามเมตรหกสิบเซนนะคะ ลูกค้า อ่า ลายสวยสีสวยคมชัดไว้ใจเราได้ค่ะ เรื่องระบบงานสีนะคะ อ่า เก็บงานภายในหัวเก๋งเครื่องยนต์เครื่องคัสซีเนาะ อ่า แวะมาดูงานจริงตัวจริงนะคะ ผลงานของเราได้นะคะ รับประกันความพึงพอใจทุกคันแน่นอนค่ะ อ่า อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ตัวนี้ก็จะเดินเป็นท่อแฝดสามหม้อก๋วยเตี๋ยวนะคะ ลูกค้า อ่า ติดตั้งแต่ด่วนเพิ่มเติมนะคะ เรียบร้อย อ่า สีฟ้ามุกนะคะ สุดสวยก็จะเล่นเป็นลายกลมกลืนนะคะ ตัวนี้ก็จะมีชมพูนะคะ ขาวดำนะคะ แล้วก็ฟ้ามุก ตัวรถนะคะคันนี้ ฝากถึงทุกท่านนะคะ ที่อยากรับรถดัมไว้ไปใช้งานสักคันหนึ่งนะคะสำหรับคันนี้ก็สร้างขึ้นเสร็จใหม่นะคะนำมาฝากให้ได้รับชมกันนะคะ ถ้าชอบและถูกใจแวะมาเยี่ยมชมนะคะ ทดลองขับได้นะคะ ตัวนี้เป็นโรโบคอปหัวแคป เครื่อง สี่ เอช เค สองร้อยสิบ แรง สี่ สูบ คอมเรลเทอร์โบ เป็นคัสซีนอกพร้อมใช้งานนะคะ ลูกค้า เล่มทะเบียนออกพร้อมรับกลับได้เลย เรายังไม่ได้ติดแผ่นป้ายให้นะคะ แต่เล่มออกพร้อมโอนได้เลยค่ะ ลูกค้า ตัวนี้นะคะยังว่างยังโสดนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ รอเจ้าของมาจับจองอยู่จ้า ถ้าท่านไหนสนใจก็สอบถามมาได้นะคะ ก็การออกรถของทางร้านนะคะ ก็จะมี สาม ช่องทางค่ะ เงินสดนะคะ ธกส แล้วก็ไฟแนนซ์นะคะ ลูกค้าสะดวกแบบไหนก็สามารถโทรสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ตามเบอร์ของอู่หรรษาค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก หนึ่ เก้า สอง สาม เก้า ศูนย์ แปด เก้า สอง เจ็ด เจ็ด แปด ห้า สี่ เก้า นะคะปรึกษาได้ตลอดยินดีต้อนรับบริการทุกๆท่านนะคะ แวะเข้ามาเยี่ยมชมนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ